รายการเราบอกนะฮะตี 4:30ที่ผ่านมาซีวิกตกทางด่วนแถวรังสิต
ค่ะ ใช่
ลงมาทางศรีสมานเนี่ยนะฮะ
อืม
เป็น Honda Civic แล้วก็มีไฟลุกไหม้มีคนเสียชีวิต1คนเท่าที่ตรวจสอบแล้วณขณะนี้ พูดถึงตกสะพานตกทางด่วนก็จะต้องไปดูที่ท่านผู้ว่ากทมหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร เมื่อวานนี้ประชุมคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครกรณีรถยนต์พลิกตกถนน เมื่อวันที่ 9 ซึ่งทำให้คุณมาทวีวัฒนกุลและคุณจักรพงษ์เจริญผลเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ มาทวีนี่ก็คือน้องมายลูกสาวคนเล็กของคุณโกวิทวัฒนกุลอย่างที่เราทราบกัน ด้านหนึ่งเนี่ยนะฮะทางท่านผู้ว่ากทมบอกนะฮะว่าการพลิกตกลงมาของรถเบนซ์คันนี้เนี่ยนะฮะ ลงไปในสวนหย่อมและคลังเก็บของของกทมอันนี้เป็นการกรณีตกตรงแยกต่างระดับรัชวิภาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บนทางยกระดับนั่นแหละ
อืม
ไม่ได้ท่านผู้ว่าบอกนะฮะว่า ไม่ได้ชนบริเวณทางแยกของสะพานนะฮะ แต่เป็นการชนบริเวณขอบกลางของสะพานแล้วก็พลิกตกลงมา ทั้งที่ความจริงเนี่ยกทมติดตั้งเครื่องหมายสะท้อนแสงและก็เสาล้มลุกเอาไว้เป็นสัญญาณเตือนผู้ขับขี่ตามมาตรฐานทางวิศวกรรม อธิบายง่ายๆก็คือผู้ว่าบอกว่ามันเป็นไปตามมาตรฐานวิศวกรรม ไม่ได้ไปชนตรงนั้นแล้วเหินลงมาแต่ไปชนขอบแล้วพลิกตกลงมา ถึงกระนั้นก็ตามเนี่ยนะฮะ ประการที่1กรุงเทพมหานครสั่งการให้สำนักการจราจรเร่งตีเส้นชะลอความเร็วเพิ่มเติมในจุดคับขันบริเวณทางยกระดับทุกแห่ง โดยเฉพาะจุดเสี่ยงบริเวณสะพานข้ามถนนรัชวิภาซึ่งที่ผ่านมากทมตีเส้นชะลอความเร็วไปแล้วเนี่ยในพื้นราบเนี่ย115 จุด
ค่ะ
ทางโค้งอีก68 จุดคือเป็นเส้นชะลอเวลาเราวิ่งก็จะตึกๆๆๆนะฮะท่านผู้ชมฮะ
อืม สี่แยกอีก17แห่งแล้วก็3แยกอีก32แห่ง
นะฮะ ขณะเดียวกันก็เตรียมจะติดตั้งกำแพงกันชนแบบใหม่ที่เรียกว่า
หมอนกันกระแทกค่ะ Crash Cushion
ภาษาอังกฤษก็คือ crash cushion
ค่ะ
ซึ่งเป็นอุปกรณ์ดูดซับแรงประทะเพื่อพยายามลดความรุนแรงเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้น ตอนนี้อยู่ในระหว่างขั้นตอนการจัดซื้อ 18 ชุด
งบประมาณก็สักประมาณ8ล้านบาทจะเอาไปติดในจุดเสี่ยง7แห่งนะคะประกอบไปด้วย 1 ทางยกระดับจตุรทิศ 2 ทางยกระดับคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี 3 สะพานลอยข้ามแยกรัชวิภาที่เกิดเหตุนี่แหละ 4 สะพานข้ามแยกเอกมัยเหนือ 5 สะพานข้ามแยกบางกะปิ 6 สะพานข้ามแยกรามคำแหงและ 7 สะพานลอยข้ามแยกพระราม 2
นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะ
7แห่งด้วยกัน
คือถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องชนมันจะลดแรงกระเทือนคือมันจะดูดซับ
ลดแรงกระแทกค่ะ
ลดแรงกระแทก นี่ฮะเดี๋ยวเราตามดูนะครับติดวันไหนจะไปดูกัน ขณะเดียวกันพูดถึงท้องถนนแล้วเนี่ยนะฮะ ผมไปดูรายงานข่าวว่ากองบังคับการตำรวจจราจรเขาติดไอเดียนะฮะหลังจากที่ถูกใครต่อใครเที่ยวไปแอบถ่ายเวลาตำรวจตั้งด่านจับกุม หรือแม้กระทั่งเขาเรียกอะไรนะฮะ บางทีก็ ไปแอบถ่ายอะ
ค่ะไปซุ่มอยู่นะตรงนี้
นะฮะว่าตำรวจไปอะไรยังไง
ค่ะ
ไปเรียกอะไรยังไงหรือไม่ประการใดสุดท้าย เกลือจิ้มเกลือหรือยังไงก็ไม่ทราบ มีรายงานนะฮะว่ากองบังคับการตำรวจจราจรเตรียมมาตรการคุมเข้มติดตามตรวจสอบพฤติกรรม คือด้านหนึ่งเนี่ยวิธีนี้บอกก่อน มันทั้งติดตามพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ตำรวจเอง และพฤติกรรมของคนขับขี่รถทุกประเภทที่ไม่เคารพกฎจราจร และประพฤติไม่เหมาะสมไม่ยอมรับการกระทำผิดของตัวเอง โดยงานจราจรที่ประชุมกันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ เขาจะอย่างนี้ฮะ จัดหากล้องปากกา มาให้บันทึกภาพ ระหว่างการทำหน้าที่ตั้งด่านกวดขันวินัยจราจร โดยกล้องเนี่ยจะติดเอาไว้ที่กระดุมเสื้อชุดเครื่องแบบตำรวจ ได้ เพื่อให้สามารถบันทึกเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะ รายงานระบุว่าในที่ประชุมบอก ไม่ได้มีแต่ตำรวจจราจรเท่านั้นที่บางทีประพฤติตัวไม่เหมาะสมแต่ผู้ขับขี่บางรายก็ประพฤติไม่เหมาะสมเช่นเดียวกัน แนวคิดนี้ก็แปลว่าตำรวจที่เข้าไปหาท่านผู้ชมเวลาขับรถมา บางคนเขาจะมีกล้
กล้องกระดุม
องกระดุมอยู่ติดอยู่อย่างนี้ ซ่อนอยู่
โวยวายไหม
แล้วถึงเวลาโวยวาย
ใช้เทคนิคยังไง
นะ ถึงเวลาเบ่งหรือถึงเวลาส่งอะไรเล็กน้อยให้
ค่ะ
หรือถึงเวลา อะไรล่ะแอปเบล แบบวันนั้นจำได้ไหม
ใช่
หรือร้องห่มร้องไห้หรือทำเป็นโกรธ
ทำเป็นพูดโทรศัพท์บ้างเวียง
หรือทำเป็นพูดเกาหลี
เป็นคนต่างชาติ
กล้องกระดุมมันจะจับภาพเอาไว้
ค่ะ
นี่ฮะ เอาละสิพี่น้อง โดนตำรวจกลับมาแล้ว โดนตำรวจเอาแล้วนี่ฮะ
เห็นว่ากล้องเหล่านี้เนี่ยนะคะจะให้แต่ละสน.ไปอบรมอาสาสมัครด้วยที่จะใช้ค่ะ
ถูกต้อง
แล้วก็พออาสาสมัครไปพบผู้กระทำความผิดภาพนี่แหละมันจะได้ฟ้องแล้วก็ให้อาสาสมัครเนี่ยพร้อมที่จะไปเป็นพยานในศาลด้วยนะคะ
เอาละสิ เอาละสิ
ค่ะ
คือไอ้นี่เนี่ยผมได้ข่าวมาว่านี่ฮะเขากำลังจะขยายผลจัดมาหามาให้ตอนนี้เนี่ยจะให้สัญญาบัตรติดก่อนเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าถูกเรียกตรวจก็ดูสัญญาบัตรไว้ก่อนนะฮะ ถ้าได้ผลดีจะมีการขยายผลจัดหามาถึงตำรวจชั้นประทวนที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วย
แล้วก็อาสาสมัครอย่างที่บอกค่ะ
นะฮะ ก็ในว่าเพื่อจะลดปัญหา อันนี้แหล่งข่าวแต่ที่เปิดเผยอย่างเป็นทางการเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะได้ท่านรองผู้จัดการนครบาลวรศักดิ์นพสิทธิพร
ค่ะ
ท่านก็บอกเลยเนี่ยนะว่าไอ้กล้องบันทึกภาพวิดีโอในการกวดขันวินัยจราจรประเภทกล้องปากกากล้องกระดุมเนี่ย จะให้สน.แต่ละสน.ไปอบรมอาสาสมัคร
อืม
โดยบกจรจะอบรมให้จากนั้นจะสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาเอาสวยกันแล้วเนี่ย
เว็บไซต์เนี่ยจะเอามารองรับส่วนนี้นะคะ
ก็แปลว่าเอาภาพไปเปิดเผยในเว็บไซต์เหรอ
คือถ่ายภาพเสร็จจะเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วก็จะแจ้งความผิดไปยังเจ้าของรถนั่นแหละ
ถ้าไม่ยอม
ถ้าไม่ยอมก็ไปต่อสู้กันในชั้นศาลก็จะมีหลักฐานต่างๆเนี่ยแต่ถ้ายอมรับผิดก็เสียค่าปรับไปซะ
จะได้ประโยชน์สองทางท่านรองบอกว่าอย่างนั้น
นั่นก็คือคนจะเกรงกลัวมากขึ้นสำคัญที่สุดคือกล้องปากกาหรือว่ากล้องกระดุมเนี่ยค่ะหัวหน้าชุดปฏิบัติจะเป็นคนที่ใช้บันทึกทั้งหมดจะได้ควบคุมการทำงานของตำรวจด้วยได้2ทางเลยนะคะ
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ
คือป้องกันพวกที่มาเบ่งด้วยก็จะลำบากขึ้นได้2ส่วน
สนุกกันละทีเนี้ย สนุกกันละ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะ อีกด้านหนึ่งเนี่ยอันนี้เป็นเชิงบวกหรือเชิงลบแล้วแต่ท่านผู้ชมใช้ดุลพินิจนะฮะ ก็ตัดสินใจนะอย่างที่ผู้บัญชาการให้นโยบายไว้ตอนต้นจำได้ใช่ไหมที่ท่านผู้บัญชาการคำรณวิทูปกระจ่างเคยบอกเอาไว้ตอนเข้ามารับหน้าที่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งงดตั้งจุดว43กวดขันวินัยจราจรหรืองดตั้งด่านในช่วงกลางวัน งดตั้งด่านช่วงกลางวัน ถ้ามีงานของฝ่ายปราบปรามให้ไปร่วมฝ่ายปราบปรามซะ อย่าว่างแล้วก็มาตั้งด่านกลางวัน รถติด นะ
ให้ตั้งด่านในช่วงกลางคืนค่ะตั้งแต่3 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะเน้นกลุ่มเมาแล้วขับกับกลุ่ม12ข้อหารวมไปถึงเรื่องอาชญากรรม
ข้อที่ 1.1 ถนนเส้นเดียวกัน ตั้งด่านซ้ำซ้อนไม่ได้
เพราะว่ารถมันจะติดเป็นช่วงๆ
นะฮะเป็นต้นว่าพระราม 4ตรงนี้ก็ตั้งตรงโน้นก็ตั้งอันนี้เนี่ยไม่ได้หนึ่งห้ามตั้งกลางวัน
ไม่ได้ ค่ะ
สองห้ามตั้งซ้ำซ้อนในถนนสายเดียวกันอันนี้ 1.1 เนี่ยนะ แล้วก็ข้อต่อมาเนี่ยน้องไบร์ท
ห้ามตีไก่หรือทุจริตอย่างเด็ดขาด
อันนี้ชัดเจนอยู่แล้ว รวมถึงจะต้องไม่มีการซุ่มจับใดๆทั้งสิ้น
ใช่
ประเภทแอบต้นไม้บ้าง นะฮะผนังตึกบ้างอะไรอย่างนี้เนี่ยนะฮะอันนี้ห้ามเด็ดขาด
ห้ามแอบซุ่มจับ
ข้อที่2ใบเตือนจะเริ่มเอามาใช้แต่กรณีที่ไม่ใช่12ข้อหาหลัก ซึ่งถ้าดูแล้วส่วนใหญ่12ข้อหาหลักคงหายากนะฮะที่จะโดนใบเตือน
เพราะ12ข้อหาเนี่ยประกอบไปด้วยแข่งรถในทางขับรถเร็วแซงในที่ขับขันเมาแล้วขับขับรถย้อนสอนไม่สวมหมวกนิรภัยจอดรถซ้อนคันไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเรื่องควันดำเรื่องจอดรถในที่ห้ามจอดจอดรถบนทางเท้าแล้วก็ขับรถบนทางเท้า
มันครบวงจรอ่ะ ทั้งหมดเนี่ยเขาห้ามเตือนแล้วเหลืออะไรที่เตือนได้แล้วฮะ ผมฟังแล้วยังงงๆอยู่แต่ก็ตามกฎหมายไง
ค่ะ
ถูกไหมฮะ นอกจากนั้นเนี่ยข้อต่อมาก็อย่างที่บอกไปแล้วก็คือเรื่องกล้อง
แล้วก็มีเรื่องทะเบียนรถป้ายแดง
แล้วยังไงล่ะเนี่ย
ให้ชะลอค่ะให้ว่ากล่าวตักเตือนกันไปก่อนแนะนำเรื่องการปฏิบัติเพราะว่าสอบถามไปทางกรมการขนส่งแล้วเนี่ยเขายังไม่พร้อมในส่วนนี้นะคะ
ท่านผู้ชมฮะ แหมไม่รู้ได้แรงบันดาลใจมาจากน้องคนนั้นหรือเปล่า ที่ทางบริษัทรถยนต์เขาถอดออกไปแล้วจำได้ใช่ไหม
จำได้ที่มี4วิธีเลี่ยงการจับกุมของตำรวจ
นะฮะใครมาทำแอปแบลนี่จบเลยกล้องปากกาจับ
<laughs> ค่ะ